สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับบ้านน้องหำละเนาะในช่อง kakwaa กล้วยไทย หาวันนี้มาลำมาลำ <laughs> เออวันนี้มาอู้กันในห้องวันผูกจะปิกบ้านแล้วเจ้าอ่านี่อยู่ในห้องเนาะนอนกลับมาจากงานแต่งนอนพักผ่อนป้าโตเราไม่ได้เข้ามาอยู่กัวลาลัมปัวมาเป็นหลายปีแล้วเนาะเป็นสิบปีสามปี หลายปีแล้วนะมาได้มา <laughs> กัวลาลัมปัว วันนี้มากัวลาลัมปัวกลัวจะหาโรงแรมพักก่อนลำบาก พอหาโรงแรมได้เราจะไปหา ไปโรงแรมที่เปิ้นจัดงานแต่งก็ลำบากโอ้เปิ้นจะได้จัดในโรงแรมนะเปิ้นจัดในห้างสรรพสินค้า อ่าห้างสรรพสินค้าแล้วก็อ่าจันบนน่ะเปิ้น คล้ายๆว่ามี อ่าภาษาไทยคนห้อง มีมีห้องไว้จัดงานเลี้ยง อืมจันบนนั่นนะ เออแล้วก็เปิ้นก็ให้เฮาไปในนั้น <laughs> โอ้ยกลัวจะหมุนแล้วหมุนแหมความจริงมันบ่ใช่ไกลสักเท่าใดเนาะมันอยู่ใกล้ๆกับตึกแฝดนั่นบ่หลายบ่ได้แหละ อ่าแต่เฮาน่ะบ่เคยมานี่เฮาก็หมุนหมุนหมุนเป็นสี่รอบห้ารอบหาโรงแรมก็บ่รู้จักกี่รอบหานั่นห้างสรรพสินค้าก็บ่รู้กี่รอบพอพอ พอตอนเย็นนี่ เสร็จแล้วการงานหยังเสร็จแล้วเนาะพอจะปิกมา ปิกมาที่โรงแรมเฮาแล้วเนาะก็มาหมุน <laughs> หมุนซะ เจ้าเอาไปใส่บ่ <laughs> เป็นอะหยังก็บ่ฮู้อยู่ๆมันก็อันเด้งหายไปเหี่ยมาหาโรงแรมปะโถ อู้ถึงเรื่องโรงแรมนะเฮาจะถ่ายเฮาก็บ่กล้าถ่ายเดี๋ยวเปิ้นว่าอันนั้นละเมิดลิขสิทธิ์เห็นบ่เนาะว่าเฮาใส่ร้ายเปิ้นความจริงเฮาบ่ได้ใส่ร้ายนะเจ้า เรื่องจริงเจ้า <laughs> ที่เฮา มาเข้ามา อันมันหยังก็ยามรอปอภเปิ้นก็บ่ให้เข้าเปิ้นบอกให้หมุนปิ๊กหมุนปิ๊กหมุน <laughs> ปิ๊กปิ๊กไปแหมบ่แล้วแล้วโทรไปหาเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเปิ้นบอกว่าบ่ให้เอ่ยชื่อของคนนั้นน่ะคนที่ดูแลห้องที่ว่าจะให้เฮาอยู่น่ะ มันก็เอ่ยเขาชื่อคนนั้นว่าเปิ้นก็เลยให้เข้ามายามเลยเข้ามาเข้ามาถึงตังในนี่ก็จิมีที่ห้องโถงที่ห้องที่เปิ้นจะอันหยังก็ซื้อ จองโรงแรมอะหยังว่าบ่ฮู้บ่มีบ่หันมีนะ โอ้อันแล้วก็เข้ามาในเปิ้นบอกให้เข้ามา อ่าทางทางเข้าที่ว่าเปิ้นจะ อ่าอะหยังก็ไปจอดรถ หมุนอยู่หั่นแหม ตั้งแต่จั้นแรกเข้าหมุนเข้าไปถึงจอดรถจั้นแปด เปิ้นให้จอดรถได้ตั้งแต่จั้นหนึ่งถึงจั้นเก้า หลังจากจั้นเก้าไปแล้วก็เป็นที่พักของคนอีเนี่ย โอ้ มันเป็นห้องสูทนะห้องนี้เป็นห้องสูทเอ่อในห้องหนึ่งเนี่ยมันจะแบ่งแยกห้องเล็กห้องน้อยแหมสามห้อง ในมีอยู่สามห้อง ไอ้เฮาก็เข้ามาพักในเนี่ยมันจิมีหยังอะ <laughs> ในห้อง <laughs> จิมีหยังตู้เย็นก็มีหยังสักอย่างถ้าว่าเป็นเมืองไทยเนาะตู้เย็นเพิ่นจะมีน้ำเย็นอย่างน้อยก็น้ำเย็นอ่าแล้วก็มีน้ำชากาแฟข้าวหนม อ่าน้ำร้อนอะหยังเปิ้นเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยเนาะถ้าเป็นเมืองไทยนะ อ่าอันนี้มันจะมีหยังมีมีมีเตา มีตู้เย็นมีเครื่องซักผ้า <laughs> มีมีทีวีมีสามอย่างเขาจะกินอะหยังเขาก็ต้องไปหาเอาเองเออเขาจะ อันนี้ร้านอาหารก็มีว่ะ ขนาดว่าโรงแรม ห้าสิบจั้นเนาะ มันน่าเชื่อว่าโรงแรมห้าสิบจั้นมันมีร้านอาหาร ถ้าขนาดนอนที่หาดใหญ่โรงแรมมีแค่ห้าจั้นร้านอาหารมีถึงสองห้อง สองห้องของอิสลามห้องหนึ่ง ห้องห้องอันของไทยห้องหนึ่ง เป็นห้องจัดเลี้ยงห้องประชุมอย่างมีหมดขนาดโรงแรมมีแค่สี่ห้าจั้นเองอันนี้ห้าสิบจั้นมันมีอย่างสักอย่างวะนะห้องประชุมประชุมอย่างแต่บ่มีขนาดร้านอาหารมันมีห้องประชุมมันจะมีก็ <laughs> ว่ามาเล่าขวัญเล่าขวัญว่าเข้าเข้าโรงแรมเตียน อะไรอย่างก็บ่มีความสะดวกสบายอย่างสักอย่าง หมุนเลี้ยวก็หมุนแหว <laughs> ขอบคุณจะนะขอบคุณจะหลายนะเจ้ากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ป้าน้องนะเจ้าป้าน้องมาอู้ให้ฟังเล่าขวัญให้ฟังนี่ป้าน้องมีงานแต่งงานด้วยนะภาพภาพในงานแต่งงานเดี๋ยวเราไปพอในงานแต่งงานของเปิ้นนะเจ้าเนาะบ๊ายบาย